บ่ได้กินหลายมื้อละคิดอยาก <laughs> ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอีสานพากินครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินอีกแล้วครับผม ขนมจีนน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิพี่น้อง แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อพี่น้อง ใส่กับส้อมเลยป่ะ ส่วนตักซดอร่อยพี่น้อง <laughs> มาแซ่บๆนำกัน จวดๆพี่น้อง บ่ได้กินหลายมื้อละคิดอยาก <laughs> กินยามใดแซ่บยามนั้น <laughs> มักไผมักมันคือว่าจ้ะ <laughs> สายเส้นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาใจสายเส้น <laughs> ใส่กับผักลวกนำพี่น้อง ส่วนหอนๆมีแห้งทองยาวๆ <laughs> เป็นคนใส่มือบ่ค่อยถนัดปานใดพี่น้อง ต้องซ้อน มันจั่งคัก <laughs> ผักบุ้งต้มพี่น้อง คำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง <laughs> กินกระดูกไก่ครับ ตีนไก่ด้วย <laughs> โอ้โดนๆกินเทื่อกับเขาท่าอยู่เลย ตีนไก่กับเปื่อยดีครับพี่น้อง เอาบักแตง แก้มครับ <laughs> เข้ากันอยู่ เหลียวเบิ่งกล้องดูๆมันเป็นหยังเด้อพี่น้อง อย่ามันเปื้อนปากโพด <laughs> ทุลักทุเลแน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นั่งกินไปเหงื่อแตกไปนำ <laughs> แต่สิ เปิดพัดลมยัน มันเข้ากล้องพี่น้องเดี๋ยวสิเสียงดังโพด เกลี้ยงตับเลยบัด <laughs> เบิดพี่น้องมัน <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน ขนมจีนน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิเนาะผสมกัน มากินแนวนี้พี่น้อง มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งถ้ามักคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพี่น้องจะได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ